เรื่องบวชนี่เขาไม่ได้มีไว้สำหรับคนหนุ่มๆที่กำลัง เดือดจัดอย่างนี้ มันมีไว้สำหรับคนที่ได้ผ่านโลกมาจนรู้จักโลกแล้วมันจึงไปบวช ที่มันเกิดบวชกันตั้งแต่หนุ่มๆกำลังอะไรเดือดจัดอย่างนี้มันก็มี อะไรคอนฟ lict กันกับไอ้เรื่องความมุ่งหมายของการบวช เพราะการบวชของเราก็เลยช่วยอะไรไม่ได้ มันไม่เป็นบวชด้วยซ้ำไป เมื่อยังไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม อยู่นั่นเอง มันเป็นเรื่อง สนุกไปวันหนึ่งวันหนึ่งในการได้บวช หรือมีโอกาสที่ทำอะไรแปลกออกไปกว่าที่ไม่ได้บวช มันก็พูดได้ว่าบวชแล้วมันก็ยัง บ้า บ้าในการจะทำอะไรให้เก่งกว่าใครไปวันหนึ่งวันหนึ่ง นี่มันเป็นอายุที่ผ่านมาในลักษณะอย่างนี้ มีความรู้สึกเมื่อว่าเรา อยู่เหนือสิ่งใด อยู่เหนือใครอยู่ อย่างอิสระที่สุดอย่าง คิดว่ามีความดีมีความถูกต้องมีอะไรที่สุด แต่ถ้ามันก็เป็นเรื่องที่โง่ที่สุดหรือบ้าที่สุด นี่มันก็เป็น สิ่งที่ ได้มีอยู่จริง ในอายุใน เป็นอายุตอนหนึ่ง ที่เดี๋ยวนี้คนหนุ่มๆก็บวชกันเป็นประเพณี ไม่ใช่แต่ผมคนเดียว ก็บ้าเก่งกันไปเรื่อยเรียนนักธรรมเรียนบาลีเรียนอะไรหลายๆอย่าง เรียนนักธรรมก็เป็นครูสอนนักธรรมเรียนบาลีแล้วก็สอนบาลีก็เป็นเรื่องบ้าเก่ง บ้าเก่งบ้าดีบ้า ตัวเอง หรือว่าเมาตัวเอง นี่ก็เป็นอายุ ตอนที่น่าประหลาดหรือว่าน่าหัวหรือว่าน่าเศร้าหรือน่าอะไรแล้วแต่จะมอง แต่ในขณะนั้นรู้สึกว่าไหมสนุกที่สุดพิเศษที่สุดดีที่สุดดูอะไรมันก็จะได้อย่างใจไปทั้งหมด กำลัง สนุกเต็มที่เนื้อตัวเต้นอยู่เรื่อย สนุกเต็มที่ นี่ผมก็เคยมาแล้ว เคยเรียนนักธรรมเคย เป็นครูเคย มันก็เรื่องสนุก ไม่รู้ความมุ่งหมายอะไร เป็นเรื่องที่ เดี๋ยวนี้มานึกดูแล้วก็ เป็นเรื่องน่าเศร้ามากกว่า ในข้อที่มันไม่ตรงกับความประสงค์ของพระพุทธเจ้า แต่เราคิดว่าดีที่สุด หรือจะมีผู้คิดว่ามันตรงกับความประสงค์ของพระพุทธเจ้าหรือดีที่สุด มันก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายปี ในที่สุด ไอ้โรค บ้านี่มันก็บ้าเก่งอยากเก่งนี่มันก็เดือดต่อไปอีกมันก็ เลยออกมาเป็นพระเถื่อน พระป่าพระเถื่อน มีสวนโมกมีอะไรเหล่านี้มันก็เป็นเรื่อง บ้าของผมมากกว่า แล้วก็หลอกคนอื่นว่าเพื่อรื้อฟื้นส่งเสริมพระศาสนา นั่นเองมันเป็นรูปร่างที่มันเป็นไปได้ในลักษณะอย่างนั้น มันก็มีความคิดเหมือนกันมองเห็นว่ามันไม่ น่าชื่นใจ ไอ้ภาวะต่างๆที่กำลังเป็นอยู่นี่เราก็ไม่รู้ว่าจะไปชื่นใจกันที่ตรงไหน การศึกษาเล่าเรียนนี่ทีแรกก็หลงไหลบูชาว่ามันวิเศษ แต่พอเรียนไปแล้วมันก็เห็นความเละเทะ ของทุกคนที่เรียนแล้ว ถ้าในสิ่งที่เรียนนั่นมันมีอยู่ คำหนึ่งซึ่งมัน เป็นเหยื่อของความบ้าเก่งของเราก็คือการปฏิบัติ คำว่าการปฏิบัติ ไอ้ความบ้าเก่งมันก็หันเหมาทางนี้ มันก็มีเรื่องราวละเอียดอยู่แล้ว ว่ามันต้อง ปลีกตัวมันต้องมีความพอใจในที่สงัด แล้วก็ปฏิบัติ อย่างที่ ได้มีกล่าวอยู่ใน พระคัมภีร์ในตำรา นี่มันก็เลยคิดว่า คงจะสนุก จริงหรือว่า ถูกต้องกว่าหรือว่าดีกว่า มันก็มี ความคิดที่ว่า เลื่อนออกไปอีกชั้นหนึ่ง คือไปสู่การปฏิบัติ แล้วก็เมื่อมองเห็นว่า ที่ไหนที่ไหนก็ไม่มี การปฏิบัติไม่รู้จะไปดูที่ไหน ถ้าเราคนเดียวก็คงไม่สนุก ท่านลองทำไปในรูปที่เรียกว่า ชักชวนกันมากๆ หมุนไปหาไอ้เรื่องการปฏิบัติไปรื้อฟื้นการปฏิบัติให้ขึ้นมา ในหมู่ พวกที่เรียนมา แล้วพอสมควรเป็นนักธรรมเอกแล้วเป็นปริญญาแล้วเป็นอะไรแล้ว เรียกว่าเรียนมาแล้วพอสมควร ก็ควรจะได้มีโอกาสปฏิบัติดู อย่างน้อยก็ควรจะวิ่งเข้าป่ากันสักที หรือว่ามันหา ที่สะดวกไม่ได้ก็ต้องจัดมันขึ้น พอมีความสะดวก เรื่องสวนโมกหรืออะไรทำนองนี้มันก็เกิดขึ้นมา นั่นก็เป็นเรื่องสนุก มากกว่าเป็นเรื่องจริงเพราะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเกิดมาทำไมก็ยังไม่รู้ เรื่องปฏิบัตินี่มันก็เป็นเรื่องอยากเก่ง นี่เป็นเรื่องบ้าเก่ง ตามเคย ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ก็เลยได้เป็นพระป่า แล้วก็ได้เป็นพระบ้า ของพวกเด็กๆ